ก็สวัสดีชาว CabalMobile ทุกท่านนะครับผม อ่ะเดี๋ยวนะ ไอ้นี่มันแนวพรีเมียมแล้วเนี่ย โหมี มียอดจอมยุทธอยู่ข้างหลังผมอะ โอ้โห ดูดิ ดูดิ อื้อหืออย่างโหดนะเดดมีบิง โอ้โห มาช่างเขาเลยฮะ ก็วันนี้ผมก็จะพามาลง วันนี้ เอฟ บี ตัวนี้ก็จะพามาลงดันงูฮะ จริงๆ ตอนนี้ผมก็ลงได้แบบปกติแล้วฮะ ไม่ต้องใช้ยาอะไรเยอะแยะฮะ ใช้แต่ buff อย่างเดียว ก็ วันหนึ่งเนี่ยผมก็ลงแค่วันละรอบสองรอบฮะ บางทีก็คึกๆหน่อยก็ก็จะลงวันละห้ารอบฮะ เพื่อหาสร้อยงู ผมก็ยังหาไม่ได้เหมือนกันนะ ผมก็ยังใส่สร้อยแพนอยู่เลย ซึ่งในช่วงแรกเนี่ยก็ ถ้าใน ห้องห้องนี้ไม่ไหวก็คือข้างในไม่ต้องพูดถึงเลยฮะ ถามว่าของประมาณไหนถึงจะลงได้ก็โอ้ต้องต้องมีมีประมาณหนึ่งฮะต้องแบบว่า ของแน่นประมาณหนึ่งฮะ เอาลืมเปิดหยวน ซึ่งให้ให้ให้ผมมาวัดว่าไอ้เลขแดงหรือเลขฟ้าเท่าไหร่เนี่ยโอ้มันมันวัดกันไม่ได้จริงๆฮะเพราะว่าแต่ละอาชีพนี่ก็ ลงได้ไม่เหมือนกันนะสำหรับอย่างชิวอย่างเงี้ยก็มีของประมาณหนึ่งนิดนิดหน่อยประมาณหนึ่งเนี่ยก็ลงได้ละ สำหรับตัวบางพวกสายเวทอย่างผมก็เป็นสายตัวบางเหมือนกันนะก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ผ่านบอสที่สองเพราะว่าจะโดนอุกกาบาตลงที่หัว ก็มันจะมี trick อยู่ครับมันจะมีวิธีแก้ฮะ ในการทำให้อุกกาบาตเนี่ยมันมัน damage มันลดลงฮะ damage มันน้อยลง ซึ่งในช่วงต้นๆก็ไม่มีอะไรฮะก็ แปลงแล้วก็ต่ออตีบอสแรกฮะ จริงๆมียาอะไรก็กดได้เลยนะ พวกยา buff ยาอะไรอย่างเงี้ย ผมลืมเปลี่ยนสร้อยว่ะไม่ใช่ผมลืมผมลืมเปลี่ยนหูอ่ะอันนี้ นี่เป็นหูบอท ว่าอยู่ทำไมโดนแรง ก็ตรงนี้ผมก็จะเลี้ยงยุงไว้หนึ่งตัวนะ เดี๋ยวหาตัวที่มันอยู่ห่างๆแล้วก็ผมจะ ล็อกขาไว้ ตรงนี้สำคัญมากเลยนะต้องต้องเหลือยุงไว้สักตัวตัวสองตัวก็ได้นะ ก็ พอเหลือสักตัวสองตัวก็ลากฮะอันนี้ลาก ผมก็จะลากไปที่สะพานนะตรงกลางสะพานเลย ก็ปล่อยให้หยวนมันตีไปฮะมันก็ เลือดมันเยอะอยู่ไม่ไม่น่าจะตายหรอก ก็จะลากมาประมาณนี้นะก็ ก็จะแปลงตีเลยฮะ ส่วนผมเล่น เอฟ บี เนี่ยก็ จะเดินขึ้นเดินลงประมาณนึงก่อนนะเพื่อเพื่อรวมรวมตบให้ได้เยอะที่สุดนะแล้วก็ลง รถหมู่ไป วันนี้ผมเคลียร์ไม่หมดผมน่าจะโดนแรงรอบนี้ ข้างในผมก็ต่ออแล้วเพราะว่า damage ผมพอแล้ว ซึ่งตรงนี้ถ้าถ้ายืนไม่ไหวก็แนะนำให้ยาใช้ยาหลบฮะยาหลบเลเวลสี่อ่ะ นี่ฮะ ก็ กดใช้กับสลับพวก buff ถึก buff หลบของเราที่มีฮะ ซึ่งตรงกบเมื่อกี้เนี่ยถ้าเคลียร์ถ้าเคลียร์ให้มันตายได้มากที่สุดเนี่ยไอ้อุกกาบาตเนี่ยก็จะโดนเราเบาขึ้นนะ นี่คือนี่คือ point สำคัญเลย แนะนำตรงกบเนี่ยให้แปลงตีได้เลยฮะเพื่อเคลียร์ให้มันได้เยอะที่สุด ก็หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วฮะ พอกองนี้ตายต้องรีบเข้าไปเลยฮะ ต้องรีบเข้าไปให้ให้ถึงข้างในให้เร็วที่สุดนะ สำหรับบอสงูอ่ะคือ ตัวแรกเนี่ย เป็นไม่ได้ใส่ไปทุก buff เลยฮะ ทำยังไงก็ได้ให้ให้ตัวแรกเนี่ยมันมันตายเร็วที่สุดนะ แต่ถ้า damage เราไม่ทันเนี่ยบอสมันจะเกิดมาพร้อมกันสามตัวแล้วแล้วเราจะยืนไม่ไหวฮะ คือให้เน้นไปที่ตัวแรกก่อนนะให้มันตายก่อน เห็นไหมครับพอตัวแรกตายแป๊บหนึ่งฮะตัวที่สามก็จะเกิดแล้ว คราวนี้ก็ไปเน้นตีตัวที่สามเลยฮะ ตัวกลางปล่อยให้มันโดนสเก็ต damage เอา คราวนี้ก็ ใช้ buff ของตัวเองใช้ นู่นใช้นี่ให้มันถูกจังหวะก็พอฮะ ตรงนี้เดี๋ยวผมก็ต้องต่ออนะผมกด กดหลบไปก่อนนะ แล้วก็ต่ออ ก็คราวนี้ก็มาลุ้นสร้อยฮะ เดี๋ยวผมปิดแชทก่อนอ่ะปิดแชทไปละ เอา โอ้ผมกดตี auto ว่ะ เฮ้ยสร้อยม่วงว่ะ เฮ้ยเอาว่ะ ได้มาแล้วฮะ รอมานานละ อือ ได้สักทีฮะโอ้โหลงทุกวันเลยครับผมผมลงวันละสองสามรอบนะผมก็ไม่ลงถึงห้ารอบอ่ะ เพราะว่าแค่ลงมาหาสร้อยม่วงอะคราวนี้ก็มาลุ้นนะว่าได้ออฟอะไร ปึ๊บ เอ้ยไม่แย่ฮะคีแปดนะ แปดแอมสองโอ้ยดีฮะดีดีดีแล้ว ต้องดูว่ามัน damage มันจะเยอะกว่าอันเก่าหรือเปล่า ขึ้นมาห้าสิบเลยฮะเลขแดงขึ้นมาห้าสิบเลย คือมันเทียบกันไม่ยากฮะอันนี้อาจจะสิบไอ้ขี้ขี้อาจจะสิบก็จริงแต่อันนี้มันได้แอมมาสองก็คือเท่ากันนะพูดง่ายๆคือประสิทธิภาพเท่ากันฮะ damage เท่ากัน แต่ประเด็นคือผมได้ได้หลบมาอีกสามสิบฮะแล้วก็ accuracy พอดีเลยฮะก็ ไอ้สร้อยนี่ก็ไม่ได้ใช้เลยฮะ ปล่อยทอดตลาดในคราวนี้ ปึ๊บโอ้โหตอนผมซื้อมาแค่ร้อยกว่า เอ็ม ฮะคราวนี้ก็กำไรฮะฟาดฟาดเต็มๆเลย ขายฮะ โชคดีฮะอันนี้ ปกติลงผมลงทุกวันยังไม่ได้นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับดันงู ไม่ได้มาเฉยเลยว่ะ <laughs> ก็ชื่นชอบไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยฮะเดี๋ยวมาดูว่า เอฟ บี สายลุยดันเนี่ยก็จะไปลุยดันในอีกฮะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ